สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะบริษัทประเสริฐผลสกลนครครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะผมมีรถหนึ่งคันที่จะพาไปดูนะฮะว่าวันนี้เซลเอ็กนะฮะเดี๋ยวพี่เอ็กนี่แหละอยู่ข้างหลังผมนี่แหละนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูรถว่ารถที่ส่งมอบลูกค้าเนี่ยสวยขนาดไหนนะฮะลูกค้าไม่ได้มาดูฮะเรียกว่าวันนี้เซ็นแบบออนไลน์เลยรถผ่านนำไปส่งถึงที่ฮะอยากได้รถบริษัทประเสริฐผลจัดให้ เดี๋ยวไปดูพี่เอ็กก่อนนะฮะ เจ๊สวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
อ่าพี่เอ็กซ์วันนี้ผม
ับผมเซลเอ็กนะครับ
ผมอยากให้พี่เอ็กซ์พาไปดูรถเออรถที่ส่งลูกค้าส่งโคราชจังหวัดจังหวัดโคราชเอ้ยโคราชเป็นจังหวัดแล้ว
ขอได้ครับ
<laughs> อำเภออะไรครับพี่เอ็กซ์อำเภออะไร
อ่าปากช่องครับ
อำเภอปากช่องนครราชสีมาเนาะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวจะผมจะให้ดูรถจะให้พี่เอ็กซ์พาไปดูรถดีกว่า
ได้ได้ครับจัดเต็มครบครับออปชั่น้เต็มเลยครับคันนี้ลูกค้าพอใจมากครับ
ครับครับผมอ่ะ ได เลย เดี๋ยวผมหันกล้องไปทางนู้นก่อนนะครับ อ่ะพี่เอ็กซ์พาชมรถเลยครับ
ได้ครับ รถ X Series นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับแต่ว่าลูกค้าตามหารุ่นนี้นะครับพอดี ได้ทักมาหาเซลเอ็กนะครับ ก็ดูรถแล้วก็ จองถูกใจเลยครับผมว่า
โอ้ถูกใจเลย
ถูกใจจองเป็นยาสามัญครับ
อ๋อ สีสีสีดำเนาะโอเคโอเค
นี่จะพาดู ครับ
ให้พี่เอ็กซ์พาดูรถเลย
รีวิวให้ดูรอบคันเลยนะครับดูไฟตานะครับเราก็
โอเค โอเค นี่ฮะโอ้โอ้ยสวยสวย
โครเมียมด้วยนะครับ ดูนะครับ
สวยมากเลยพี่เอ็กซ์เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แล้วก็ตัว สัญลักษณ์ของ
เออ
X Series นะครับนี่เลยต้องมีนะครับสัญลักษณ์ของ
แน
X Series นะครับโอเคครับ
่ สวยมากสวยมากอยากให้ดูเครื่องเสียงเครื่องเสียงเป็นไงพี่เอ็กซ์เครื่องเสียง
รอรอรอทีเด็ดเอาไว้ก่อนภายในครับทีเด็ดครับ
โอ้ยเดี๋ยวเราที่เด็ดเหรอโอเคโอเคได้โอ้
ก็มาครับมาดูแม็กแม็กเดิมๆครับ
อ๋อแม็กแม็กแม็กนะฮะแม็กแม็กแม็กอ่า
อ่าเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับมาครับมาดู
อ่านะฮะกล้องมันหมุนไม่ได้
ได้ครับไม่เป็นไรครับดูดู
อ่าดูเลยฮะดูเลยอ่าสภาพสภาพ
ดู ดูไฟเลี้ยวโอเคครับนี่สเปคแคปนะครับ เปิดได้โอเคมาครับ
Space Cab อ๋อสวยมาก
มา ไปดูรอบคัน
เยี่ยม ดูรอบคันดูรอบคันดูรอบคัน
เราขัดเงาอย่าง สวยครับฝาครอบโครเมียมครับ
นี่ฝาครอบโครเมียมด้วย
ครับจัดแต่งทรงเครื่องเต็มครับจัดเต็ม
นะจะเต็มเลยนะรถคันนี้สวยมากนะฮะ
ครับอ่าโครเมียมโครเมียม
นี่ฮะด้านหลังแต่งแต่งแต่ง
ไฟท้ายครับ อ่าครับสัญลักษณ์อีซูครับดีแม็กครับ
อือหือ
ดูครับเราตัดมาครบครับ
จัดมาครบเลยนะวันนี้อ่า
ใช่ครับลูกค้าพอใจอย่างมากครับ
เย่ โอเคครับผมสำหรับใครที่อยากได้รถนะฮะเราจัดส่งถึงที่ครับบริษัทประเสริฐผลสกลนครส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะฮะวันนี้อ่าพี่เอ็กซ์เดี๋ยวอีกคลิปนึงเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในดีกว่าครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Do a dangerous thing with style.